ตลาดไม่อยู่นิ่งเปลี่ยนได้ทุกวัน ใครมองเห็นทางก็พุ่งขึ้นไป หุ้นดีจับตาโอกาสใกล้มา ลงทุนให้มันปังจะรวยก็เอา การลงทุนนี้มีศักยภาพสูง ดูกราฟสวยงามเห็นกำไรโชว์ อย่าลงกงการตลาดที่ทำให้หลง ให้ดูพื้นฐานจะรู้ทางรวย โอ้ yeah yeah ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องใช้ความรู้ ซื้อถูกขายแพงกำไรเต็มมือถือลงหายนะไม่ต้องตกใจ การลงทุนใหญ่ต้องใช้เวลา ราคามันขึ้นลงเป็นเกมที่ดี ไม่ชอบไม่ต้องเล่นขอแค่เข้าใจ โลกการเงินมีความเสี่ยงต้องเสี่ยงบ้างถ้าอยากกำไรต้องกล้าลงทุน คนเล่นหุ้นหวังฟ้าเปิดโลก ฝนตกแดดออกมีความผันผวน โอ้ แต่ถ้าทำการบ้านจะมีทางชัวร์ เงินต้นโตใหญ่กำไรเขาเพียบ Oh yeah ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องใช้ความรู้ ซื้อถูกขายแพงกำไรเต็มมือถือลองหายนะไม่ต้องตกใจ การลงทุนใหญ่ ต้องใช้เวลา เล่นหุ้นอย่าหวัง
โอเคครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะ เอ่อ <laughs> นะฮะ สวัสดีครับ ก็ เอ่อ มาไลฟ์ในนี้นะฮะ เอ่อ ก็อาจจะแปลก หน้าอีกแล้ว แปลกที่อีกแล้วใช่ไหมนะฮะ เอ่อ เพลินดูหลายเพจนะฮะ ก็ ขอให้เพื่อนๆเข้าใจกันนิดนึงนะครับ ก็สวัสดีครับนะฮะ นะครับ ยูนะฮะสวัสดีครับนะมารอแล้วหนึ่งนะครับก็ ไม่ซีเรียสครับเนาะวันนี้ผมมีคิวไลฟ์สองครั้งนะ ก็เดี๋ยวขอจริงๆจะมีสี่ทุ่มเอานี้ก่อนคุยก่อนนะเพราะว่า มันเกี่ยวกับเรื่องเอ่อกองทุนรวมนะครับ วันนี้โอ้โหตลาด เทแบบยับยับ นะฮะอ่าอาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า วันเสาร์หรือว่าวันจันทร์เนี่ย แน่นอนเนี่ยก็จะต้องมีบอกว่าเฮ้ยโอ้ Black Black Friday อะไรนู่นนี่นั่นนะนะก็ว่ากันไปนะเออก็เรามาไลฟ์กันก่อนนะฮะแล้ว ขอแบบ เพื่อนๆที่มาดู นะฮะอ่ะอย่างอย่างคุณอ่าคุณยูเนี่ยนะฮะที่เป็นเจ้าของร้านพิซซ่านะฮะโฆษณาได้นะครับ <laughs> เชิญเลยครับแปะลิงก์ได้เต็มที่เลยนะฮะ ก็เอ่อมีซื้อกองทุนกันไปถูกไหมพวกเรานะฮะที่ที่มาคุยกับผมเนี่ยนะครับเนาะ ก็มีซื้อกองทุนกันไปแล้วก็เอ่อแบบ ต้องบอกว่ายิ้มเลยนะครับเพราะว่าเราได้ ขายทำกำไร ไปกัน ช่วง อาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็มาอาทิตย์นี้นะครับเนาะแล้วโอ้โหตลาดเนี่ยลงเลยนะฮะลงเลยก็ต้องบอกว่า อาจจะฟุกก็ได้บางคนอาจจะบอกบอกว่าฟุกนะฮะแต่สำหรับผมแล้วเนี่ย นะแล้วก็เพื่อนๆแล้วเนี่ย ไม่มีคำว่าฟุกนี่นะฮะ <laughs> โคตรโคตรขี้โม้เลยอ่ะว่ากันไปนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนอ่ะนี่เมื่อเช้าผมยังโพสต์ไว้ตอน สิบเอ็ดโมงเลยนะฮะ เงินสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับ เอ่อกองทุนรวมนะกองทุนที่อยู่ใน ตลาดหุ้นนะครับเนาะเออนะฮะผมก็ตอนนี้ผมส่วนตัวนะนี้ส่วนตัวนะไม่ได้เป็นการแนะนำนะ ขายขายถึงเงินสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็นะครับเอ่อยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกด้วยเพราะว่า นะฮะที่ผ่านมาที่เราคุยกันในห้องเนาะห้องเรียนเนี่ยนะฮะในห้องไลน์นะฮะ เดี๋ยวโชว์กันให้ดูนิดนึงนะเพราะว่าเอ่อทำกำไรกันมาได้อย่างค่อนข้างชัดเจนนะอ่ะหายไปไหนนะนี่ฮะนี่ฮะนะครับเมื่อต้นเดือนที่แล้วต้นเดือนเจ็ดนะจริงๆมันก็ลากยาวมาทั้งทั้งเดือนอะเนาะนะฮะบางคนก็ได้จริงๆอ่ะเอ่อตัวบล็อกเชนเนี่ย เอ่อต้นเดือนเจ็ดเนี่ยมันบวกไปประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะอ่าหลายคนก็บวกไปประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะทอง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไปเนาะจริงๆ ให้จับตาดูบล็อกเชนนะ หลายคนมีบล็อกเชนเนาะนะฮะ เพื่อนๆจะเห็น สี่เปอร์เซ็นต์ นะ แต่เพื่อนๆไปดูตรงนี้นะฮะอ่าผมปรับให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะอ่า time frame day ไปเลยนะครับเนาะ บล็อกเชนนะพาไปดูบล็อกเชนของเรานะฮะเนาะ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต ปิด indicator ไปก่อนนะฮะนี่นะครับอ่าลบออกไปปุ๊บนะฮะ เอ่อต้นเดือนอยู่ตรงไหนฮะเราได้ สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ต้นเดือน นี่นะฮะ แถวแถวนี้เนาะแล้วเรามาขายแถวแถวนี้บวกไปอีกเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็รวมๆเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะต้องได้ไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ กว่า นะอ่านี่ฮะ ยูบอกว่าได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จุกๆนะฮะ ต้องขอบคุณมากเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะยินดีด้วยจริงๆได้มากกว่าผมอีกนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะเออนะส่วนส่วนตัวของผมเองได้ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะผมซื้อผมซื้อหลายไม้นะนะก็ว่านไปนะก็ขึ้นมาชัดเจนเรียบร้อยนะฮะแล้วคำถามคือว่าเฮ้ยอันนี้มึงจะไลฟ์ซุยหรือว่าขอขออภัยนะที่ ใช้ภาษาแบบพ่อขุนรามนะเอาตรงๆนะอันนี้จะไลฟ์ซุยหรือว่าอะไรไม่ใช่ฮะ วันนี้ จะมาไลฟ์ คาดการณ์เลย นะครับคาดการณ์ล่วงหน้าเลยนะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นนะเพื่อนๆคงมีคำถามว่าเฮ้ยอาจารย์ครับ แล้ว ตลาดหุ้นน่ะ เอส พี เอ็กซ์ เนี่ยนะฮะตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ย เฮ้ยมันจะลงลงไปเลยไหมหรือว่าแค่แบบเฮ้ยแบบ แบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยอาจารย์แบบเฮ้ยแค่ย่อย่อแล้วไปต่อหรือเปล่าย่อแล้วไปต่อหรือเปล่านะฮะหรือจะลงแบบพรวดแบบนี้นะฮะเขาลงมาพรวดแบบนี้โอ้โหใครใครที่ถือเนี่ยโอ้โห พอติดลบไปยี่สิบเอ็ดเปอร์นะอันนี้คือดัชนีนะ ไม่นับรายตัว รายตัวเนี่ยโอ้โห สามสิบสี่สิบเปอร์นะฮะอืมเฮ้ยมันตกลงมันยังไงกันแน่นะถ้าแบบแบบนี้นี่จุกๆเลยนะยี่สิบเอ็ดเปอร์นะฮะแต่ถ้าแบบเฮ้ยย่อแบบ ย่อเล็กนะอ่าอันนี้ย่อใหญ่อันนี้อันนี้อาจจะมองว่าย่อเล็กอาจจะเหลือเก้า หรือว่าประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเออคิดว่าไงส่วนตัวนะครับ ฟันธงเลยนะฮะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะ ผมมองว่ารอบนี้เนี่ยจะเป็นการพักตัวแบบ correction เอ่อแบบ แบบไม่ลึกนะเออส่วนตัวมองว่าไม่ลึกนะครับเนาะไม่ลึกนะ เพราะว่าอะไรนะ เอ่อผมไม่รู้เหตุผลหรอกนะครับว่าเอ้ยมันจะลงด้วยด้วยอะไรเนาะเออแต่มันเป็นการพัก ฐานหลังจากที่ เฮ้ยข่าวดีมันออกมาหมดแล้วอ่ะเพื่อนนึกออกไหม เพื่อนๆหลายคนงงอาจจะแบบเฮ้ยอาจารย์เอ้า ดีลภาษีทรัมป์มันก็ออกกันมาเรียบร้อยกันหมดแล้วทั่วทั่วโลกเนี่ย เห็นกันชัดๆแล้วนะฮะ เออแล้วก็ เอออเมริกาเนี่ยโอ้โหก็ได้ดีลไปกับแบบดีมากๆเลยนะหลายประเทศเนี่ย ให้ภาษี เอ่อต้องคือต้องขึ้นภาษีนะอะไรเงี้ยนะแล้วก็ต้องมีเงินลงทุนใช่ไหม ไปยังที่อเมริกาอีก แล้วก็ต้องซื้อของอเมริกาอีกเนี่ย โอ้โห อเมริกาแบบได้ดีลเยอะมากนะฮะ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ อันนั้นนะคือข่าวดีที่ถูกต้อง ใช่นะฮะ แต่ตลาดหุ้นตลาดกองทุนรวมเนี่ยที่เราวาวิเคราะห์กันเนี่ยนะฮะ มันมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า เฮ้ย ก็ไอ้ที่มันขึ้นมาแล้วเนี่ย เอ่อ เขาเล่นกันมาก่อนไง อ่า แล้วการขายตรงเนี้ยมันก็คือการ sell on fact นะครับ เนาะ เล่นข่าวก่อนนะฮะ เออ นะครับ แต่ถามว่า เฮ้ย ทุกคนก็รู้หรือเปล่า มันจะเป็นแบบ แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ อาจารย์รู้คนเดียวเหรอ ไม่ใช่นะ นะฮะ ซึ่ง ซึ่งไอตัวตลาดเองเนี่ยนะฮะ มัน มันจะต้องดูบริบทอะเนาะ นะ ในอดีตนะครับ ว่า เฮ้ย เขาเล่นอะไรกันมา นะฮะ เอ่อ แล้วก็มาดูปัจจุบันอะไรว่ากันไปนะ นะฮะ ซึ่งเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่อาจจะต้อง ศึกษาแล้วก็ใช้ประสบการณ์กันนิดนึงนะฮะ ใช้ประสบการณ์ในการวิเคราะห์กันนิดนึงนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ ส่วนตัวก็คือมองว่า นะฮะ คิดว่า คิดว่าน่าจะเป็นการพักฐานแบบ healthy อ่า อาจจะลงมาแบบแถวๆแบบ หกพัน ต้นๆน่ะนะ เออ นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะฮะ ว่าแถวๆนั้นเนี่ย มันจะมีประเด็นอะไรที่จะมาพูดคุยหรือว่าเปลี่ยน scenario ไหม ซึ่งตอนนี้ scenario ผมอะยังเป็นแบบการลงแบบ healthy อยู่นะ ไม่ได้ลงแบบ ไม่ได้ลงแบบคราวก่อน เพราะว่าไอ้คราวนี้ที่มันลงมาเยอะๆเนี่ย มันเกิดจากภาษีคุณทรัมป์ที่ เอ่อ ทรัมป์เขา ต้องการนะ ต้องการ แต่ครั้งเนี้ยผมว่า เอ่อ ทรัมป์เนี่ยคง คงไม่ได้ทำการทุบแบบเดิมแล้ว เพราะว่าตลาดมันจะอ่านเกมออกแล้วนะ จะสังเกตนะเพื่อนๆนะ ไอ้ที่ผ่านมาที่มันขึ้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 นมาเนี่ยนะฮะ ทรัมป์เขาก็แบบ พยายามจะทุบหลายหลายทีอะนะ แต่เหมือนตลาดไม่เชื่อแล้ว นึกภาพออกไหม ตลาดไม่เชื่อแล้วนะฮะ แล้วก็ล่าสุดอะไรครับ มีการเลื่อนนะ เอ่อ คือ คือตอนเนี้ยนักลงทุนกำลังมองว่า เฮ้ย ทรัมป์ เอ่อ คุณ ทำการแบบดีลแบบ เอ่อ ดีลแบบทุบอะ แล้วก็พอสุดท้ายก็เจรจาได้ ดูง่ายๆ สัญญาณง่ายๆ จีน ใช่ไหม จีน ล่าสุดก็เลื่อนไปอีกแล้วนะ เออ นะ เนี่ย คือกลายเป็นว่า แล้วประเทศเล็กๆอ่ะ ที่ คุณไม่มีเวลาไปดีลกับเขาด้วยอ่ะ นะ สุดท้ายก็อะไร ประกาศโปรยเลย ยี่สิบ ยี่สิบห้า อะไรไป ไอ้ประเทศที่แบบเปิดผ้าไปเลยอ่ะ นะ ก็ ก็งงนะ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ประเทศนั้นเขาได้ ยี่สิบ ได้ไง เท่าผมเลย อะไรเงี้ย ทั้งๆที่เขาไม่ได้เปิดผ้าแบบผมเลย อะไรเงี้ยนะ เนี่ย คือเอาจริงๆแล้ว ทรัมป์เองก็ เอ่อ เรียกได้ว่า ตั้งใจจะทุบประเทศที่ เอ่อมีสัดส่วนนะ เรื่องของดุลการค้าเยอะนั่นแหละ นะครับจีนเวียดนามยุโรปญี่ปุ่นเนี่ยพวกนี้นะฮะประมาณนี้นะครับเนาะก็เรียกมาเรียกมาดิวแต่เล็กๆน้อยๆคือมันทำก็ เสียเวลาพูดตรงๆนะครับก็เป็นแบบนั้นคือคือเอาง่ายๆคือเขาเขาตั้งใจแบบนั้นเพราะฉะนั้นตลาดตอนนี้ อ่านเกมคุณทรัมป์ออกพอสมควรนะฮะอ่านเกมคุณทรัมป์ออกพอสมควรนะฮะวันนี้ผม เอ่อเล่าผ่านเพจนะ GOinvest นี่แหละนะฮะพูดถึงกองทุนหนึ่งนะฮะที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ Healthcare Pharmaceutical นะฮะก็ล่าสุดเนี่ยคุณทรัมป์ก็เข้าไปเล่นงานแล้วหลังจาก เล่นงานดีลการค้าอะไรเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปเล่นงาน เรื่องของบริษัทยานะฮะตั้งบอกไปเลยบอกเลยนะครับว่า คุณต้องลดราคายาให้กับ คนสหรัฐอเมริกา นะฮะ อ่านะครับไม่งั้นจะทำการอะไรบางอย่างตืดๆๆว่ากันไปนะเห็นไหม คือมันก็ลงเปิดแก็บลงเลยปัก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 นะฮะกองทุนรวมที่เกี่ยวกับ หุ้น healthcare ก็ลงนะหุ้น healthcare อะไรก็ลงหมดเลยนะเป็นภาพนั้นนะซึ่งตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ลงมาแบบนี้ มันเหมือนกับเรื่องของสงครามการค้าไหมเหมือนเลยนะครับแล้วแล้วอย่าลืมนะล่าสุดที่เขาดีลกับเอ่อยุโรปเนี่ยนะเขาได้เอ่อ เรื่องของเปอร์เซ็นต์ภาษีไปแล้วถูกไหม แต่มันมีอีกสองอีกสองอุตสาหกรรมก็คืออุตสาหกรรมยานี่แหละนะครับแล้วก็อุตสาหอุตสาหกรรมรถยนต์ที่ จะต้องมีการดีลกันใหม่อ่า ดีไม่ดีเนี่ยที่เขาพูดออกมาเนี่ย เพื่อที่จะบัฟเพื่อที่จะ บัฟแหลกก่อนนะให้หุ้นมันลงนะคือถ้าใคร รับความเสี่ยงได้เนี่ย เฮ้ยน่าทำการบ้านเหมือนกัน นะกำไรไวๆเนี่ยนะน่าทำการบ้านเหมือนกันอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะไม่ได้เชียร์นะเพื่อนๆที่จะตัดสินใจ ลงทุนคุณต้องไปศึกษาเองนะฮะผมไม่ได้เชียร์นะอย่างนี้ก่อนนะฮะแต่ผมมีเปิดสอน <laughs> เปิดสอนในห้องนะใครสนใจนะก็เอ่อมาร่ำเรียนกันได้นะฮะอ้าวเดี๋ยวก่อนนะขึ้นก่อนนะ ผมมีห้องสอนนะอ่านะครับอ่าห้องกองทุนรวมนะฮะ สแกน คิว อาร์ Code นะฮะเข้ามา เอ่อ มาเรียนกันได้ผมจะสอนผ่านห้องไลน์นี่แหละนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีนะฮะนะครับใครสะดวกก็เชิญได้นะฮะรวมถึงห้องหุ้นสหรัฐด้วยนะครับใครสนใจก็เอาเอาเอาตามสะดวกนะเอาตามสะดวกนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็เป็นสั้นๆนะสำหรับ Black Friday วันนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูเอ่อตัว ตัวตลาดกันก่อนนะอันนี้ผมเปิด วิก มาเนี่ย วิก เนี่ยพุ่งเลยนะนะก็บอกแล้วคือ ตลาดมันพร้อมจะเทนะต้องบอกงี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูตัว เอส พี เอ็กซ์ เมื่อกี้นิดนึงนะฮะ นี่นะฮะโหลงมาแบบ ลงมาเลยนะเปิดแก็บลงมาเลยนะนะฮะซึ่ง เมื่อ เมื่อประมาณสักทุ่มครึ่งเนี่ยนะฮะจะเห็นว่าทองขึ้นดี ยู เอส ดอลลาร์ลงนะครับเพราะว่าตัวเลขออกมาตัวเลขเอ่อการจ้างงานออกมาเนี่ยไม่ไม่ค่อยดีนะจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นผลบวก กับตลาดนะเพราะว่า ตัวตลาดเองเนี่ยอยากจะให้เฟดเนี่ย ลงอัตราดอกเบี้ยให้นะจริงๆมันควรจะบวกนะเอาจริงๆนะครับแต่เพื่อนๆรู้อะไรไหมนะฮะ ที่ผมบอกตรงเนี้ยนะฮะจำได้ไหมที่ผมไลฟ์ใน เอ่อเพจแลบเอ่อในในในแลบหุ้นนะนะนะฮะผมบอกว่า เฮ้ยตอนเนี้ยตลาดอ่ะมันหมุนเงินจากหุ้นกลุ่ม tech อ่ะไปหุ้นกลุ่ม value นะเพื่อนๆจะเห็นเนาะอ่า เราเยียเอ่อห้าวันที่แล้วนะฮะเอ้ยโทษนะ อ่ะหนึ่งเดือนก็ได้หนึ่งเดือนนะฮะเนี่ยหนึ่งเดือนเนี่ย อันนี้ ยู เอส อ่าโอเคนะฮะ มันหมุนมันหมุนเงินเข้าไปนะฮะ อ่ะดูหนึ่งเดือนนะนะครับ เอ่อตัวที่บวกมากๆเนี่ยเห็นไหมจะเป็นเอ่อ value เป็นเอ่อ dividend growth เห็นไหมอ่า growth มีบ้างอะไรก็ว่าไปเนี่ยคือคือตลาดเนี่ย ตอนนี้ มันกำลังหมุนเงินนะครับจากหุ้นกลุ่มเทคจะเห็นว่าหุ้นรายตัวเนี่ยหุ้นกลุ่มเทคลงเลยนะฮะแล้วก็ไอตัวพวกสต็อกเห็นไหมเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยเห็นไหมเปิดลงมาเลยนะเปิดลงมาเลยนะฮะ เอ่อตัว บล็อกเชนเห็นไหมเปิด gap ลงมาเลยที่ที่เอ่อผมซื้อก่อนหน้านี้นะฮะแล้วผมขายไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยมันลงมาแล้วเห็นไหมพวกเนี้ย จะ เอ่อผันผวนทุกครั้งที่เฟดเนี่ยทำการส่งสัญญาณว่า จะไม่ลงดอกเบี้ย ซึ่งเมื่อคืนวัน พุธพฤหัสนะฮะ เฟดได้ออกมาคงอัตราดอกเบี้ยแล้วออกมาพูดว่าอะไรฮะพูดว่าอะไร พูดว่าเฮ้ย ปีนี้อาจจะไม่ลง ตลาด ตลาดเทเลยนะฮะตลาดเทเลยนะครับเพราะว่า ตอนแรกคาดการณ์กันว่า จะลงอัตราดอกเบี้ยสองครั้งแต่นี่ไม่ลงนะฮะ ตอนนี้ตลาดมันก็เลยทำให้ คือซึมซับกับเรื่องประเด็นเนี้ยนะฮะ ก็เลยขายทำกำไรขายนู่นนี่นั่นออกมาก่อนเพื่อลดความเสี่ยงให้ตลาดมันแบบ ทำโครงสร้างใหม่นะฮะพักฐานนะแล้วซึมซับกับเรื่องประเด็นดอกเบี้ย นึกภาพออกไหมแล้วตลาดจะ rebound ผมเดาเลยนะเดี๋ยวจะมีจะมี rebound แน่ทุกครั้งที่ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาไม่ดีตลาดจะ rebound ครับ เนาะตลาดจะ rebound ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นจังหวะของของ เอ่อ คนที่ วางแผน เทรดกองทุนเป็นนะอ่าตรงนั้นจะได้จะทำกำไรกันได้นะนะฮะแต่ภาพยาวๆเนี่ย ผมยังว่าเอ้ยยังเผื่อไว้ก่อนนะอาจจะมองเดือนนี้ทั้งเดือนเลยให้มันพักฐานไปเลยนะสำหรับใครที่ ชอบ ชอบเก็บยาวๆใครที่ กำลังเฝ้า เอ่อ ตัวกองประหยัดภาษีเนี่ยเฮ้ยจังหวะจังหวะเนี้ยที่มัน correction ลงมาเนี่ยเตรียมตัวได้เลยหรือใครเป็นคนที่แบบอ่าเป็นกองทุนที่เก็งกำไรเนาะแต่อยากเก็บยาวๆหน่อยจังหวะแถวๆเนี้ย ผมผมตีไว้ว่าประมาณเดือนเดือนแปด เดือนแปดเดือนเก้าเนี่ยนะครับมันจะเป็นเป็นช่วงเวลาของการพักฐานของตลาดนะอันนี้เดานะนะฮะก็เดี๋ยวยังไง เอ่อเพื่อนๆติดตามแล้วกันติดตามผ่าน YouTube เนี่ยแหละ โอ้นะฮะตามผ่าน YouTube เนี่ยจริงๆเขาบอกห้ามห้ามพูดห้ามพูด เอ่ออะไรนะห้ามพูดแพลตฟอร์ม นะฮะว่าเดี๋ยวต้องลงต้องไปลงอีกแพลตฟอร์มนึงด้วยนะนะนะก็ว่าไปไม่เป็นไรนะก็เพื่อนมากดติดตามแล้วกันนะยังไงผมก็ส่งเข้าลิงก์เข้าไปในห้องอยู่แล้วก็มากดดูได้เพราะว่าพวกเนี้ย เอ่อบางทีมันปิดกั้นการมองเห็นนะนะพูดยากเหลือเกินนะฮะต้องจ่ายตังค์ให้มันนะประมาณนี้นะครับอ่ะก็ ขอบคุณมากนะครับที่มารับชมนะก็เอาสั้นๆนะฮะเดี๋ยวไงผมต้องไปไลฟ์ในเอ่อโค้ชกรุ๊ปห้องหุ้นสหรัฐนะฮะนะก็ฝากกันไว้นิดนึงนะฮะสำหรับใครที่อยากจะ เอ่อศึกษาเกี่ยวกับการลงทุนในกองทุนรวมนะก็สแกน คิว อาร์ Code นะฮะมาสมัครกันได้ซึ่งสมัครฟรีไม่ไม่ไม่ได้เสียตังค์อะไรใดใดๆทั้งสิ้นนะครับประมาณนี้นะโอเควันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านนะฮะที่มารับชม ไลฟ์แล้วก็ดูย้อนหลังนะฮะนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ